สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่ใครกำลังมองหารถเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ วันนี้ปอนแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ตัว Toyota Vios นะคะ คันนี้แล้วได้สีเทาดำด้วยนะคะ เป็นในส่วนตัว Vios หนึ่งจุดห้า ตัว Mid รถปี ยี่สิบเอ็ด นะ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ และดูภายในนะ ตัวมิดจะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดตะเข็บแตกหรือใดๆเลยนะ เห็นไหม ตัวเบาะแบบตึงๆนะคะ และตัว หนึ่งจุดห้า มิดจะมีในส่วนของหน้าจอของ Toyota มาให้เลยนะคะ มัลติฟังก์ชันทางฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วจะบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ Air Analog นะ แล้วเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดสไตล์ Toyota เขาเลยนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ เครื่อง พันห้าร้อย นะ คันนี้ตอบโจทย์เลย แล้วราคาบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ได้รถปี ยี่สิบเอ็ด พี่ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน นะ เห็นไหมด้านข้างเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะคะ แล้ว ปรับในส่วนของด้านข้างมือจับนะคะ จะเป็นพิงโกมาให้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูตรงฝั่งห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารนะคะ จะได้ในส่วนของเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของเบาะที่ไม่มีรอยแตกหรือฉีกขาดใดๆเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ แล้วก็ตัดด้วยพิงโกเหมือนกันนะ แล้วติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ รอบคันนะ ไฟท้ายจะเป็นในส่วนของ แอล อี ดี มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะ เพราะตัวรถมีหน้าจอมาพร้อมกล้องถอยหลังให้เลยจากศูนย์โดยตรง ใครที่หาอยู่นะ สีนี้สีเทาดำ รถหายากนะพี่นะ สีหายากด้วยนะ คันนี้ถือว่าสวยมาก รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ล้อแม็กอลลอยจากศูนย์โดยตรงเลยนะ ได้เป็นสีเทานะ ล้อแม็กอลลอยเป็นสีเทา หน้ายางยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ และในส่วนของกระจังด้านหน้า ตัวไฟโคมไฟเป็นในส่วนของหลอดไฟ โปรเจคเตอร์ และมี Daytime แอล อี ดี ติดไฟตัดหมอกมาให้ และมีไฟ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยเลยนะ ได้สีเทาดำโครงสร้างนะคะ ที่รับประกันแน่นอนไม่มีชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำแล้วมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้พี่อีก หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ และถ้าใครเครดิตดีนะ บอกเลยว่าคันนี้ใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาท คือฟรีดาวน์กันไปเลย ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ใครหารถ Vios อยู่เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวมิด รถปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่แสนกลางนะคะ ติดต่อปอนมาได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เก้า เก้า โปรโมชั่นของเดือนนี้นะ ปอนฟรีค่าจัดโอนให้พี่อีก หนึ่งหมื่น บาทนะ ใครหารถใช้งานนะพี่นะ และได้รถคันแรกและสมรรถนะดี ทั้งทนและอึดนะพี่นะ คันนี้สวย รับประกันแน่นอนโครงสร้างดี ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้าหกเก้าเก้า